ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างพักผ่อนนะเนาะ
พักผ่อนใช่ครับใช้เวลากับครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ ใช่ใช่ครับผม มีงานไหมช่วงปีใหม่ก็
ก็
หยุดพักผ่อนเนาะก็มีช่วงก่อน
ใช่ถ้าเป็นช่วงปีใหม่เลยก่อนปีใหม่ก็จะมีครับผม
ปีใหม่จะมีงานอยู่ครับผม
ถ้าปีใหม่ก็จะแบบพักผ่อนครับ
ใช่ครับ ช่วงนี้งานแน่นไหม
ก็ มาเรื่อยๆครับผม <chuckles>
เรื่อยๆครับผมก็ยังจ้างได้อยู่ครับ <laughs> ก็รู้สึก
โอ้โฮ
ดีใจครับผมอยากจะขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่แบบคอยสนับสนุนคอยให้การ support เราให้ความรักกับเราครับผมเราก็อยากจะเหมือนตอบแทนสิ่งนั้นก็คือเหมือนแบบทำให้ทุกคนมีความสุขที่สุดครับผม
เรียกว่าแบบตื้นตันเกินคาดมากแล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณทุกๆความรักที่แบบทุกคนมีให้ครับผมก็จะขอตอบแทนทุกคนในฐานะนักแสดงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับให้สมกับความรักที่ทุกคนมอบให้ครับ
ครับความเคลื่อนไหวต่างๆก็
ก็
สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของพวกเราได้เลยครับผม
ใช่ใช่ครับ ใช่ทุกช่องทางของ Me My Why Official ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆมีอะไรโผล่มาเรื่อยๆมีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยครับผมใน
ใช่ใช่
Me My Why Music ด้วยก็
ใช่ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ แฟนมีต้เพิ่งผ่านไปเมื่อกลางเดือนธันวาที่แล้วเนาะก็
โอ ใช่ครับผม
รู้สึกดีใจมากๆจริงๆผมแบบเหมือนทำตามความฝันเลยได้ร้องเพลงบนเวที่มีพี่ๆแฟนคลับทุกคนแบบ
อืมใช
คนเยอะมากนะครับผม
ผมก็แล้วมันก็อย่างที่บอสบอกก็คือเหมือนเป็นความฝันของเราที่แบบวันหนึ่งเราอยากจะจัดแฟนมีตอยากทำอะไรอย่างงี้ซึ่งพอเราได้ทำแล้วจริงๆเราก็รู้สึกดีใจมากก่อนเริ่มเนี่ยเราก็แบบคุยกันเราก็แบบเป็นห่วงว่ามันจะออกมาดีไหมแต่ว่าทุกคนพึงพอใจแล้วทุกคนแบบชอบผมก็รู้สึกว่าตื้นตันใจครับผม
มีต
อืม
มีตคู่เหรอครับผม
ก็จะมีจริงๆเป็นทั้ง4คนเลยเนาะใช่เป็นของบรรยากาศรัก
ใช่ครับผม
The Series ทั้ง4คนเลยก็อาจจะมีไปต่างประเทศครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ confirm ว่าประเทศไหนบ้างก็รอติดตามทาง
ใช่ครับ
Official ครับผมแต่ก็ไปหลายประเทศอยู่นะ
ไปใช่ใช่ครับผม
<chuckles>
มี
ใช่ครับ
ครับผมมีแผนไว้แล้ว